เดี๋ยวรอแป๊บนะจ๊ะป๋า
จ้า
เดี๋ยวหนูไปพาบ่อยมาให้
อืมบอกว่าไม่ปักชูบแล้ว
บ่อย ไปรับป๋าคนไป ป๋ามานั่งอยู่นอนไปเดี๋ยวสิ
เชิญ ร้อยบ่อยมูวง กาเควว่าจะตั้นคนปีกันเนี่ย เออบ่อย
นั่นนี่ มันจะมามาตอนอันเนี่ยอินเหมือนมึง เรื่องจากนั้นมันเป็นอาหาร ตอนอันนี้มัน หมดในอันนะ
ไร มึงกินอะไร
น้ำมู
กินน้ำหมู
นั่น
กินเปลือ
น้อย นึกวัดนุ่มดาวดวง มันมันเอ็นเอ็นย้อยเป็นยวง
เฮ้ย เฮ้ยไรแกมาพบ นี่บ่อย
นั่น
กินน้ำหมู
น้อยได้น้ำมู ก้อนก้อน
ไปเถอะน้อง ไปผ่อนปอนกูสักที บ่อย
นั่น
นี่ร้านเปิดเตี้ยได้
ร้านมือติดแดนว่าอัน ติดแดนมือตุ่น
ปิดป่าได้
ปิดตีว่าลุน
แล้วกลางวันเปิดไหม
กลางวันไม่เปิด หมดวันไม่มา
ใช่
แดดร้อน หมดวันมันร้อนแดด
อ๋อร้อนแดด
อัน เปิดน้ำมันติดแดนปิดตี
ไอ้ยักษ์ไปใช่ ไอ้ยักษ์ เวอร์มอนวัด มาป่าคนลงมา มาป่าคนเวอร์ ร้อยมาร้านนี้กูเลย เฮ้มานี่คนมานี่คน แม่แค่ไปถึงนั้น วิทย์ไม่ตันเร็ดลงแล้ว ทีนี้ก็อยู่มันว่ามันมก จ้าจ้าจริงเออได้ปลาเล่มาม กูไม่จ้านี่ครัน จีบลุยกูว่าว่า เราเจอไรไหม น้องสาว
สวัสดีค่ะ
มาจากน้อย
น้องมาจากพม่า
อ๋อ
มาก่อนนะหรือละน้อยแล้วก็ย้ายมาอยู่โซล่า น้าไปขอพม่าจ้ะ
โอ้นี่ประมาณนะ แกได้ติงได้ไปบ้านยา ยาน้อยยาป่าเม็ดกูต้องใต้อุ้งเพราะ เปรตโย เออ น้องจ้า
ค่ะ
ต้นรับป่านะ
ค่ะ ป๋ากี่ข้าวมาเลยอะคะ
ไม่กินตีครับ
แล้วป๋าหีมะ
อะไรก็ว่า
ป๋ายังไม่กี่ข้าวป๋าไม่หีเหรอ
ไอ้ร้อยหนู มันว่ามึงหิวไม่หิว เออไม่หิวหนู
ไม่หีนะ ทำไมไม่หีอ่ะ แต่หนูคิดว่าป๋าหน้าหีนะ
กูจัดตายโห้งตอนนั้น มาว่ากูจอย ว่ามึงน่าจะหิว อร่อยเลย
กี่ข้าวมา
มาไม่กิน
มาหีแน่นะ ถ้าหีล่ะ
ไม่หิวนี่
หีข้าวไหม
ไม่หิว
หีนะ
ไอ้เรื่องนู้นว่านานา
หีนะมะ
น้ำตายอะไรครับ มันไม่หิวน้ำก็ไม่หิวข้าวก็ไม่หิว
มาเป็นลามาหีนะ
ครับ นี่น้องเป็นปลาหมา
พม่า
โอ้ร้อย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  ทำไรอยู่เมืองไทย
น้ามาเป็นนาเลีย เลียหนาซื้อ โคตรไทยเขาเลียเก่นะ
มันดินยาวกว่านะครับ ว่าเรียนเนี่ยคนไทยเรียนเก่ง
หนูเลียไม่เก่เลยคนไทยเลียเก่เก่ง
ยับจบเรากูจะมัน เนี่ยจริงเลย เอาแต่เดี๋ยวไม่ได้ไปบ้ากับมัน เออ อบได้มาน้อง
อ๋อได้ค่ะ
อบได้
ค่ะ
คิดที่ต่อด้วยเลย
คือถ้าคาร่าอย่างเดียวนี่สามร้อย
ไอ้ร้อนนู่นเลย มันหวานตาข้างล่างอย่างเดียวสามร้อย โอ้แบ่งก้อยนะ แอมจับตอนมันกี่ปลาเลยเถอะ แบ่งก้อยกัน
คือถ้าคาร่าอย่างเดียวนี่สามร้อย ดูโนด้วยจ่าโนด้วยหกร้อย
ไอ้ร้อนหน่อยมันว่าจะดูดนมด้วยจับนมด้วยหกร้อย เฮ้ยยะ
เอามาเอาเท่าไหร่ เอาหกร้อยมาดูโนด้วยจ่าโนด้วย แต่ถ้าสามร้อยจ่าโนได้ค่ะอ่าจ่าโนไม่ได้ ดูโนมาได้สามร้อยได้แต่คาร่าอย่างเดียว
เฮ้ยยะ กุมโต แต่ว่าสามร้อยมันว่าได้แต่ข้างหลังอย่างเดียวนะ ทำพลื้อแล้วกู ก็มึงไงมันนอนบนแกลพอเบอร์ก้อยนะ ตึงมึงยืนแหม่ม โยมเกไว้บอกตรงเลยกู ได้ด้วยจริงเลย น้อง
ฮะ
ลดนิดได้ไหม ต่อทินการีก็เลย ลดได้ไหมเนาะ
ลงมาได้ โหร้อยนี่ดูได้สองข้างนะ จ่าโนด้วยโดโนด้วยขโมยข้าล่าโหร้อย ถ้าคาร่าอย่าเดียสาร้อย
แต่ว่า ปียังอยู่ที่ร้อยห้าสิบ นะ ที่ร้อยห้าสิบได้นะ
สี่ร้อยสี่ก็ได้แต่ว่าดูโนได้ข้างเดียวจ่าโนได้ข้างเดียวนะ
โอ้ แล้วมือกลางนัว
เรามาเอาไว้
รู้มาที่หม้อว่ามาติดร่างมาแล้วกู เพรกเพรกครับ
อามาบอกมาแล้วหกร้อยหรือสามร้อยหรือสี่ร้อยห้าสิบ
ฮีลูลูไม่ โป่งล่างนี่นะ กลางล่างนี่นี่
เอาไหมสี่ร้อยห้าสิบหรือหกร้อย
นุ้ย มันว่าตากลางหลังอย่างเดียวจ้ำรอย ตึงเราอุ่นกันออกมา มึงจ้ำรอยกูจ้ำรอยกูเอาปลาหลังมึงเอาปลาเบิ้ล แม่เราหนังล่างกระบากูไม่ปรีด มันหนังหน้าเปื่อยแอขี้จ้อ ไม่เอาแล้วกูเหลืองอุ่นก็เปื่อนนี่ไม่เอาแล้ว ครับอันนี้แล้วนะจอยให้กูยืมร้อยอาทิตย์ มันไม่ต้องเสียมัดมือกูอยู่นะ ให้กูยืมร้อยอาทิตย์นะ คอยไว้ตัวไรติ้นนะเจ๊ง ไอ้นี่กูอย่าปล้ำเลย แต่เปื่อนกุ้งคิดด้วยไม่ได้เถอะกรานกู
เฮ้ยป่ายิ่งไปโดนตังสู้ตื่นว่าเจ้ารุ่งแล้วนะครับผมยังนอนรับโกงโคงชีป้ายใต้หงกะรีไปอยู่ที่ไหนมองงั้นไปแลข้างๆทั้งโทรศัพท์เป่าต่างเหยียดเมอีนางมันก็เอาไป <laughs> คืนนี้เบียปล่อยกะมาไว้ร้อยกลับถูกกะรีฮีลุกมันเอาไม่เหลืออะไร ป่านนี้เบียคงนั่งรอเสียมีดเอาไว้ตัดดอแล้วเรานี่นอจะทำยังไง เออเออโอ้ปะนั้นเล่ๆนั่งลุกปะนั้นแหละ เดี๋ยวตัวนี้โอ้ดังมีรางวัล มีรางวัลมีรางวัลเออต้มยำหนึ่งถ้วยเรื่อยเรื่อยอืม อาหารทะเลรู้ยังไหมเออถ้าเลมีไหมกุยสั่งเรือดำน้ำพัดเพชรสักถ้วยดิ เดี๋ยวจอดบริการนี้พนักงานเจท่าผ้ามาเจท่าผ้ามาเออผ้ามาเตะโดนรวบ มึงกินเล่โตแกกูหนังกับลั่นเบากูคอยนกเกี้ยวเกี้ยวเออเออเออนกพดนูมาอินตานบบาเตจะว่างลาดเบากว่าเอาตำไก่มาตักช่วยดอกเศร้าวันเลยมันตักใส่ถ้วยเฮ้ตักมันข่อยโรดโรดเดียวใส่ถ้วยเต็มปลำปลำตื้อไปกูว่าแม่มือจมอยู่ในถ้วยดู กว่าน้องว่าแม่มืออยู่ในถ้วยมันว่าไม่ปลีกระโรดกระทุนได้มันทุนได้เลยแต่กูสดไม่ลงเพื่อ ฮะ โอ้น้องไอ้เรดขึ้นมาหนึ่งกลมนะครับ R E D อ่านว่า res L A B E L อ่านว่า label โอ้ยต้องเก่งนะ ถึงกับว่าไทยนี่เขียนปลื้อเขาภาษาอังกฤษเปียกไทยเขียนว่าปลื้อ เขียนว่าปลื้อแล้วก็ ไทยอะไรก็ขึ้นว่าปลื้อแล้วก็ T อะไรก็อะไร T A จามเอ้ย จามกับเอ้ยเหมือนกันแหละไอ้ อย่าไปมั่วกันไปจ้า ไอ้เปียกกาดุลก็ประคุณบางน้องๆที่ส่งขึ้นมาหนึ่งกลมเรดเลเบิลกับปีได้รับเร็วแล้วนี่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้จนกว่าจะพบโซดากับน้ำแข็ง โอ้ยว้าว <laughs> กลืนไม่ลงเลยไม่โซดาช่วยเนาะ <laughs> เอ้ยไอ้ต้องเก่งอ่านภาษาอังกฤษอ๋อก็เรียนมั้งเลยแกเรียนมั้ง เรื่องภาษาอังกฤษพี่รู้จริงเลยครับอ้อไปอยู่เกาะมุ้ย เร็วจัดดุกแกวเกาะมุ้ยกูไปอยู่ไอ้อาดเว้งช่วยเร็วข้างริมเลเป็นเต้วเป็นลังเป็นลังจอดไอ้ยาไอ้ไรเป็นลังเป็นลังไอ้ไรก็ไอ้เก็บโบราณชาวพักกันเอ่อซีซอ รีซอด ซีซอ เออรีซอดไอ้เรื่องก้าวใจพิษนั่นแหละโตกดาแกตายขวดนี้เคยกูพาไปโอเชียนเมืองชุมพร ไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงไอ้เปียกใช่ไอ้เปียกกูจะพุ่งเหี่ยวพอเดินออกอีตาวันไหวบ้ามึงเข้ามาทำไมห้องน้ำสำหรับผู้หญิง มันว่าสำหรับผู้หญิงกูไม่ได้ทำพลื้อกูจักไข่ออกมากวยนี่ก็สำหรับผู้หญิงนะปึ้งอาลาอุบาทอุบาทอยู่ปะนั้น ชาติเวรวะ <laughs> แล้วเที่ยวเดินในโอเชียน ดอกเศร้าฟ้าได้ใกล้พานกูไปเจอเสื้อไอ้หลวงเศร้าดอกเศร้าว่าตายตายเบลไอ้จงขึ้นมาโอเชียนว่ะ ไอ้เปียกอยู่บ้านจงจงไม่เคยทำชั่ว ไอ้ไรจงไม่เคยทำชั่วเพราะอ่านมันก็เขียนหน้าโรงเรียนสะอาด จงทำดี โอ้โห กูไม่ที่ว่าก็เขียนว่ามุดสังทำดี จงทำดีเพลแหละ จงทำดี ทำดีได้เกิดผมเมื่อจับอย่างงูบาดกูเกลียดอยู่ เฉยไอ้พอวันไหนกูหนังเล่นไปแล้ววันเทียงเลยแจ้งเคยไปเจ้าแย่งูกู กูไอ้มินมินกลับเลยเลยเคยไอ้ปีนี้ไอ้พอเทียงวันเลยแจ้งเคยแย่งู วันนั้นอย่างงานนาทีจึงจะเตียงวันกูทิมพลิกคลอกหนึ่งปูอู้ กว่าวันนี้ไอ้เปียกแข้งเคยแย่งูเตียงวันได้ได้แก่คลอก ได้เชไม้คลองได้แก่ไอ้เปียกกู เฉยไม่มาเกิดแมมกูจับอย่าบืด แกแกนมั่งมึงอะดูบาด วันก้อนไปเตียวเรือนกู้กูดังเป่ากลุยแกว่าจ่าจริงอย่าเลรูที่เป่ากลุย ไม่เลรูไม่ใจเป่าโต๊กว่ะเอาผ้าข้าวมามาปิดตากูไอ้กูเป่าที่บ้าเพลง เวอเปิดผ้าข้าวมาออกหลังซาดช่องตนรู้ชาติแล้ว ฉลาดมามา เออร้อยโบนี้เพลงร้องดีไอ้ต้องมาโชว์กูได้ไหม นี่ว่าคำคุยไว้ร้องให้อาจารย์พ่อหนูกุลกวังเพลงไรของมึงจุดเทียนเวียนงานชอบไม่ได้ร้องที บ้านเราดังลูกหลักจุดเทียนเวียนเมียก็กูจุดเทียนเวียนงานชอบในโลกเลคีน้อย จุดเทียนเวียนครัวหลักแกงคั่ววัวกลับบ้านดีว่า หลักแกงหลอกหลอกกรอบมวกกันนอกใส่หน้ารถมา นึกได้ไม่มีสารรีบกลับไปงานหลักซ่านกันว่า <laughs> เลยที่จุดเทียนเวียนแลตั้งอยู่บนแคลรีบยกขึ้นบาแบกไปไม่ได้รอข่าวห้อมมาลิชอบนี้พันว่า แบกถึงบ้านจนเหนือเพรือพอเปิดแลชอบเกลือเป็นลมดีว่า <laughs> เฮ้ เจ้าก็ชอบเกลือ เพลงทุกวันไม่แกต้องร้องเพราะแต่ไว้เนื้อเพลงมีความหมายแล้วดังมีอยู่เพลงมาตรงกับชีวิตกูเพลงไรทนไม่ได้พี่บ้าเออไม่ไหวแล้วนอนไม่หลับทั้งคืนน้ำตาไหลไงมันปัดปลื้อแล้วน้องเราพี่ควงได้ไหมว่ามันเฉยเธอว่าผมอยู่ไม่รอดตัวดำแต้มจากจนผมเลยตาว่าเบื่อก้อนใจทนได้เธอว่าปลื้อที่นี่เธอบอกว่าเธอก็เสียใจแต่สุดท้ายชีวิตใครชีวิตมัน ผมเลยต้องเป็นคนคาดรุ่นมาได้ฉุนน้ำตาเลย เลี้ยงด้วยอยู่บายสุดท้ายเธอมาหลอกกันอยากคิดมากดอกบาเวอร์คาดรุ่นไปแค่บางวัน แต่เราเข้มแข็งขึ้นมาคลันออกหักดีว่ารักไม่เป็นเลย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  ไม่เห็นเป็นไรต้องทำใจแกว่ามันว่าไม่ปลื้มดอกก็ทำไมเราได้เรียนรู้ทำไมเราได้เรียนรู้จริงนะผีบ่าวแกมันลอกชาติไม่เลือไรของไก่หัวจนนกกล้องหัวจุกเออและคู่ในครัวอยากเอาเลยว่าอ๋ออ๋ออ๋อดีใจเออเสียใจเลย <laughs> เฮ้
กับอย่างไล่คนกันอย่างไล่คนกันครับนายนั่งนี่มัน คือว่าอาชีพนายนั่งพี่น้องเออมันลำบากเมื่อหลังที่ลำบากหรือวันก่อนแล้วเจงกูไปเล่นแกนู้ ไปเล่นแกน้อยก็วันก่อนไปเล่นแกนู้ ไปเล่นแกชุมพรกูไม่บอกว่าจังหวัดเลย ไม่บอกว่าจังหวัดเลยแต่กูเล่นแกชุมพรโอ้ งานไหนเลยฮะงานไหนเลยก็งานจิ้นกาเลย นั่งลุงก็ยังโนราก็ยังเวียนกรอกก็ยัง ยังเป้ยังเป้นั่งใจก็ยังแต่ก็เอามารวมกันคืนเดียวกันดี พอมารวมคืนเดียวกันเออแล้วนั่งลุงก็พาไปยบอยู่กลางท่วม ก็ลองรักกิ้งรับอ่ารับนั่งลุงไปในงานจิ้นกาแล้วปนั้นอ่า อาตีเดี๋ยวมันเจงเจงเจงแล้วจะพาไปยบ โอ้พาไปตีเจงเจงเออคนมาแหล่นั่งไปนั่งแหล่อยู่นะจ๊ะ จริงเออ แล้วปันปลื้มมั่งเออไปเล่นแกจุมพร กูไปตั้งโรงนั่งตั้งแต่วันเย็นนู้นใหญ่อันน่ะอายุประมาณ อ่ เจ็ดจิบเลือเลือไม่ได้เป็นจิบ รุ่นก้อยรุ่นใหญ่ปั้นได้ รุ่นใหญ่ปั้นรุ่นใหญ่ปั้นได้ ซอยไปเต่าเอวกลางโรงนั่งกู นี่ไก่หลับนั่งเลยมาแต่ไหนหลาลาเวอเต่าเอววันนี้ ว่านั่งไก่หน่วยมาแต่ทุรัสเออเออกูมาเล่ไม่ใจตั้งไม่ใจนั่งน้องเดียวกูไม่เล่น้อย น้องเดียวมันดองเสียงมันเสียงไอ้ข้าเจ้าเลย กูไม่เล่นั่งนั่งไก่หน่วยกูไม่เล่กูไปลำวงเวียงตอกว่า แกก็รอ ไปรำวงเวียงตอกว่าเออเราด้วยความหน่อยใจก็แก้นเพลงขึ้นมาเพลง เพลงไม่ดังมันนั่งน้องเดียว ไม่ดังมันนั่งน้องเดียวกับ นั่งน้องเดียวก็เล่าปีเบ้ากู เมมปอดังนับยาตันตี มึงไม่ได้บอกกูกับนั่งน้องเดียวโยกไกลๆโยกไกลๆเพื่อ ป้อมมันมากินกี่ยางเงี้ยไง ป้อมมันมากินกี่ยางเออ ในเพลงอะไรก็ไม่ดังมันนั่งเดียว ไม่ดังมันนั่งเดียวกับถือโอกาสรองให้พี่น้องได้กว้างนะครับ พี่น้องที่ถือวิธีนี้ไปชมกากว้างเพลงนี้คนติดที่รับนั่งเออไม่ลองลองเลยที่อ้าวมาโหรีมาโหรี เราก็ตื้อว่านั่งน้องเดียวนั่นก็คือผู้ที่สนับสนุนนั่งเคยหน่อย เออก็ตื้อว่า พูดง่ายๆก็มันนั่งดุนปีนั่งดุนปี มีไรเราก็ปรึกษากัน
นายนั่งเพิ่งเล่นแค่แล ไปพลางพลาง นั่งน้องเดียวไม่ว่างแค่แลไปพลางพลางก่อน ถ้าแล ไม่ได้ก็คอยแยกย้ายกันไปนอน ทนนั่งแล สักพักก่อนนั่งหายเอานอนแล้วค่อยไป นั่งไม่อย่างผมท่านผู้ชมก็บางตาไม่ค่อยมีเสียง จะพาปรับมาก็พาหนักใจ เสียงบนกันเกลียวนอกจากนางเดียวกูแลไม่ได้เพราะเสียงเหมือนเอกชัยได้แล้วใจ มันทอ โอ้ย ว่านัก ใจ เล่นไปคิดไป จะทำอย่างไร เล่าหนอ หมุกล็อกไม่ผ่าน เสียงยังว่าไม่พอใจนายนั่ง นั่งท้อ ไอเรานั้นหนอมันยังไม่ดัง ผู้ชมใจดีค่ำคืนราตรีที่ได้มา แสนดีใจ หนักหนา เมื่อท่านได้มา นั่งหน้าโรงหนัง ไม่มีอะไร ฝากเสียงเพลงไปให้ท่านได้ฟังพูดออกจากใจ ของนายหนังขอบคุณผู้ฟังผู้ชม ทุกคน
เจียงปีก้องลุงปุยจัดว่านอู้ละคืน ก็ก็ลุงปุยมือปี ลุงปุยมือปีอัน ปีแกย้อยว่ายวกนี่เราโอ้
โอ้ย มันนัก ใจ เล่นไปคิดไป จะทำอย่างไร เล่าหนอ หมุกล็อกไม่ผ่าน เสียงก็หวานไม่พอใจนายนั่ง นั่งท้อ ให้เรานั้นหนอมันยังไม่ดัง ผู้ชมใจดีค่ำคืนราตรีที่ได้มา แสนดีใจ หนักหนา เมื่อท่านได้มานั่งหน้าโรงหนัง ถ้าไม่อะไร ฝากเสียงเพลงไปให้ท่านได้ฟังพูดออกจากใจ ของนายนางขอบคุณผู้ฟังผู้ชม ทุกคน
หนูพี่น้องก็ตบมือให้กับขอบคุณเส้นตบมือพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้ติดตบมือให้เป็นกำลังใจนะครับเพลงไม่ดังมันนั่งน้องเดียวมือกลองทำตาที่เมากล้วยเลยพี่น้อง เคยมือกลองมีอาจยามโอ้ มีอาจยามมีอาจยาม นั่นแหละหนังลุงก็มีแนวการแสดงที่แตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นหนังตะลุงเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ทำที่ดีและกว่าประชาสัมพันธ์พี่น้องเออสนใจหนังตะลุงกันหนาหน่อยนะครับติดต่อประสานงานมาได้ นายนั่งนายนั่งเยาวชนก็มีอยู่มากหลายกันนะที่พอจะให้ความทุกข์ทันได้ นั่งจักรีรีตินนี่ก็ถือเป็นนั่งเยาวชน เยาวชนเหลือน้อยเหลือน้อยแล้ว นั่งจักรีรีตินคืนนี้ทำการแสดงอยู่ที่เต้าปุ่นปินไม่ได้มาไม่ได้มาแล้วก็นั่งไล่ไล่นั่งนู่นนั่งปนเป็ดวงตีริ นั่งใจโปประตุมจินนี่อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอันไล่ไล่ไล่นั่งนั่งนี่มือเบ็ดมือเบ็ดนั่งชวนชมจอเขียวจาน เจอไรก็หนากุ้ง ฮะหนากุ้ง โอ้ว่างนี้ก็ไม่ทำแล้วหนากุ้งก็ทำต้นไอ้ร้อย หนากุ้งมือเบ็ดนั่งชวนชมจอเขียวจานควักควักไว้กันพี่น้องเออมีงานมีการติดต่อประสานงานได้นั่งมีไล่ไล่กันนะมีไล่ไล่กันนะนี่นั่งป๊บปูไว้ เคยนั่งป๊บปูไว้ตีจริงคืนนี้ มาตีจริงมาตีจริงฮะ